มื้อนี้มาใช้บริการนะครับร้านธงฟ้าประชารัฐ คนละครึ่ง อยู่ร้านเจิรญทรัพย์นะครับอยู่ บ้านดอนดูนะครับบ้านดอนดู ถัดออกไปนั่นถนนมะลิวัลย์ครับ
เพิ่นว่าไอ้
บ๊ายบาย
เพื่อน
เป็นบาท
เศร้าไข่ไป
เอาแม่
เติม
ใส่ละกาแฟ
นี่ก็95 บาทแม่
เออนี่ล่ะ
เอาเท่าไหร่
เอ้ย ว้า
เอาแดง
เอาอะไรลูก
เขียว เขียวสี
จะนั่งเหลือสอง
เขียวยังอีกบ่ใจเขียว
หมู่บ้านไปซื้อของกับลูกสาวล่ะไปซื้อของนั่นเพิ่นสั่งแบบ ไปว่านมาแล้วนี่เพิ่นก็ไป
ดีดีแม่อยู่แถวบ้านเฮามี
จ้ะ
น้องเขาบอกว่า
สั่งไว้มาเอาสิประจำก็เฮ็ดมันอยู่ได้นม
การคนหัวมันก็สิเพิ่มยอดขายด้วยจ้ะ
จังซี่มันก็แพงเนาะเพิ่นก็บ่ได้เอาก็แบบว่าเฮาเอามาไว้ ถ้าคนบ่มาซื้อมันก็ ไปเลยเด้จังซี้
ทุนสูตรที่หลายกินบ่น่ะ
มันแพง
สีม่วงเขาเวลากินก่อน
ก็ คือเราไปซื้อของแล้วเนาะเราก็สิจักสิเอามาหยังมาแหน่
คันเอามา
คันมีคนบอกมันก็เอามาง่าย
จ้าคันมันว่าเฮาออกมาไปทั่วไปที่มันก็ข้างแหมคือทีมหลายหลายแต่นมตะกี้มันลูกสาวแล้วมันได้เจ้าก็ขายจังซี่แหมนมมัน
ครับ
ขาดทุนหลาย
แม่นอยู่
เพิ่นสั่งเที่ยเพิ่นสั่งแล้วเขาบ่มาเอาแม่นจ้ะ
มันมีอายุเนาะ
มันอยู่อันมันพวกมันอยู่น้ำหา
มันมีอายุ
แต่คนบ่ค่อยซื้อ50 บาท มันก็
อันนั้นคือแล้วแล้วมันบ่นั่น
อ่ะน้ำมูกแม่น้ำมูกน้ำมูกพา
ขาวก็แบบนั้นมัน
โอเค อันนี้คนละครึ่ง
เดี๋ยวด้วยแม่
คนละครึ่ง
กำลังโหลด
เรียบร้อย
ว่าเหี่ยง
จ้า
โอ้ สินค้ามีหลากหลายให้เลือกนะครับ เครื่องครัว รองเท้า
กำลังกายสิคะ
ของใช้เบ็ดเตล็ดทั่วไป
รับอย่างเดียว
ตอนนี้ก็ ผงซัก
มันคู่ไปแก่ได้คู่
โอ้มีครบมีครบนะครับฝั่งนั้นนม
ซื้อของก็สิไปวันเขาค่าย
เครื่องครัว
ใต้ลูกเสือจ้ะเก็บมือพุ่นอ่ะ
แม่เป็นไป
เดินชมนะครับเดินชมร้าน เผื่อ ใครจะแวะมาซื้อของ
อาทิตย์นึงเนาะ
มีครบครับมีครบสำหรับที่จะใช้ประจำบ้านทั่วไป มีขนม
ได้เอานม
พี่เอานม
เติม
โอเคเดินอันนี้เดินออกมาก็ เอามีเติมอันนี้นะครับบุญเติมนะครับตู้เติมโทรศัพท์ ข้างหน้านั้นเป็น ถนนมะลิวัลย์นะครับที่จะไป ซ้ายมือไปในเมืองขอนแก่นขวามือไปทางหนองเรือนะครับ
เดี๋ยวมัน
คุณยายเล่นด้วยคุณยาย
อื่นมาเอาอีกตัวมืออื่น
คุณยายเล่นด้วย
คุณ
เดี๋ยวค่อยมาอีกนะเดี๋ยวค่อยมาอีกวันหยุดเดี๋ยวค่อยมาอีก
เดี๋ยวอีก 30 บาทแม่
น้ำโคกเด้เอาวะ
เอาอยู่แม่เดี๋ยวหยิบออกกัน น้ำโคกเห็นแบบ น้ำโคก หนึ่ง
ลูกสาวคนมาอยู่น้ำแล้วก็เลยว่าไปซื้อของเรื่อยๆสินะจ๊ะ มาตอนอยู่กับบ้านแล้ว
เอาน้ำโคกเอาน้ำส้มแล้วกัน
เขาไปซื้อของเขามาไปขายให้เขา
ในบ้านมันซื้อของเงินนี่เด้ในบ้าน
กระเป๋าก็เสียเอาสิครับ
ไม่มีกระเป๋าทำงานเหรอ
กระเป๋ายัง โอ้
กระเป๋าใส่ที่นั่นไม่ได้
มันมีอันนี้กระเป๋าวัยรุ่นเขาไว้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เล่นนี่สิตัวนี้
เอาก็หนูก็เอาแค่นี้เลย
นะ มินิ <laughs> มันสิใส่ยังไงล่ะไม่ได้
น่าจะกระเป๋าถือหนู
อ๋อแล้วมันจะเยอะไหม ลองเอาไปดูก่อน
ได้ค่ะก็คุณจะต้องเดือนนี้ล่ะเดือนหน้าก็จะได้800